คลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการย่อคลิปวิดีโอหลักของเรานะครับให้อยู่บนวิดีโอ insert แบบง่ายๆในโปรแกรม Premiere Pro นะครับไปดูกันเลยครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับมาดูที่ไทม์ไลน์ของเรานะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปหลักนะครับแล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิป insert นะครับผมต้องการย่อคลิปวิดีโอหลักของเรานะครับให้ซ้อนอยู่บนวิดีโอ insert นะก็ให้เพื่อนจับวิดีโอมาซ้อนกันอย่างนี้ได้เลยนะลากให้มันอยู่คนละลายแล้วซ้อนกันอย่างนี้นะแล้วให้เพื่อนกดที่ตัวคลิปวิดีโอหลักของเราครับมาที่ Effect Control นะครับมาที่ตรง Scale แล้วก็ Position นะเราจะทำการย่อตรงสเกลไปก่อนนะ ย่อตรงสเกลเนี่ยก็ให้เพื่อนจิ้มที่ตัวเลข หนึ่งร้อย ค้างเนี่ยแล้วเลื่อนไปทางซ้ายนะครับเป็นการย่อนี่ครับย่อลงไปย่อลงไปเลย ย่อตามขนาดที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะ พอเราย่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมให้เพื่อนมาดูในส่วนของ position นะเราทำการเลื่อนตำแหน่งได้เลยนะ เพื่อนๆอยากจะวางตำแหน่งไหนเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนไปเลยอ่าสมมุติผมอยากจะไว้ตำแหน่งล่างซ้ายนะ ผมก็ทำการเลื่อนอย่างนี้ เลื่อนแกน x ก่อน แล้วก็มาเลื่อนอีกแกนหนึ่งแกนนี้คือแกน y เลื่อนความสูงความต่ำนะอ่าเราก็เลื่อนลงมาประมาณนี้เห็นไหมอ่าเนี่ยครับก็คือวิธีการย่อวิดีโอหลักของเราอยู่บนวิดีโอ insert แบบนี้ง่ายๆเลยครับ